จ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ สวัสดี FC ผู้น่าฮักทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ มื้อนี้สาวเมืองศรีอยากกินต้มปลาทูจ้าปลาทูสดนะคะซื้อมาจากร้านอาเซียนเนาะจ้าเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ละลายน้ำแข็งออกนะคะ นี่ค่ะ location ผักขะแยงบ้านเฮาจ้าเพื่อนๆ ซื้อผักมาจนว่ามันเสียเร็วๆจ้ะผักอยู่นี่น้ำก็บ่ฮู้คือกันเป็นนำอิหยัง ต้มปลาทูสดใส่ผักขะแยงเด้อจ้ะเพื่อนๆ ต้มแบบบ้านเฮาจ้ะใส่น้ำปลาร้านำ มีข่าตะไคร้ใบบักกูดเนาะจ้ะที่น้ำมาร่วมกันไว้นี้นะคะ หม้อน้ำตั้งไว้แล้วนะคะเพื่อนๆแต่น้ำจะหั่นปลาทูครึ่งหนึ่งจ้ะบัดนี้ น้ำเดือดแล้วน้ำเอาเครื่องลงไปเลยเลยจ้ะเด้อข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะจ้ะเนาะทำเหมือนต้มยำนะคะ ปลาทูน้ำก็บ่ได้หั่นนะคะน้ำมาลงเป็นโตจ้ะ น้ำมะขามเปียกน้ำก็ใส่ลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็จะมาปรุงรสเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือใส่ ผงฟุ้งฟิ้งเนาะจ้ะเนาะ มักหลายกะฟุ้งฟิ้งหลายมักน้อยกะฟุ้งฟิ้งน้อยนะจ๊ะ แล้วน้ำจะไปเอา ปลาร้ายกมาใส่เด้อจ้ะเด้อแป๊บหนึ่งจ้ะ จะเพื่อนๆต่อนะคะ น้ำต้มได้ ระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะปลาเพิ่นเปื่อยแล้วน้ำก็ยังมาปรุงเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นผงรสฟุ้งฟิ้งของบ้านเรานะคะ ปรุงตามใจชอบด้วยจ้ะแต่ว่า โดยส่วนตัวน้ำมัก อยากกินคือต้มบ้านเฮานะคะเพื่อนๆน้ำด้วยต้องเอาน้ำปลาร้ามาใส่นะจ๊ะ แต่เฮ็ดเป็นต้มยำนะคะเพื่อนๆ แม่บอกว่าต้มปลาจะโคตรหลายว่าซั่น <laughs> มามีบอกนะคะ เพื่อนๆน้ำปรุงไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราจังมาซิมเบิ่งนะคะ ปล่อยให้เพิ่น ต้มสักระยะหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะพักวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จะเพื่อนๆปลาใกล้จะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้มคือกันนะคะต้มปลาบ้านเฮานะจ๊ะเฮ็ดเป็นต้มยำใส่ผักขะแยงนะคะ เปลี่ยนจากเมนู บ้านเฮามันจะมีพวกปลาช่อนเนาะจ้ะเนาะปลาช่อนปลาดุกปลา นี่จ้ะเดี๋ยวน้ำเพิ่นนะคะน้ำซิมเบิ่งเด้อจ้ะ จ้ะ รสชาติแซ่บอยู่จ้ะเพราะว่า มันแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะน้ำเอาน้ำปลาร้าใส่นะคะ ให้เพิ่นหอมเด้อปลาสุกน้ำก็จะบีบบักนาวลงเนาะจ้ะเนาะ บีบมะนาวแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะน้ำใส่บักขามเปียกน้ำแล้วก็บักนาวนะคะ แล้วก็อันนี้เนาะค่ะเนาะ location คือผักขะแยงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะเอาเข้าไปไกลๆเนาะจ้ะเนาะ จะเหลื่อมตาปะค่ะ นี่จ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเราทำต้มยำนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวน้ำจะ ขอไอ้ปลาเพิ่นสุกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำเพื่อนๆจะมาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายที่น้ำเอาผักขะแยงใส่นะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ นำกันนะคะว่าสีสันจะออกมาเป็นจังไดจ้ะ ต้มปลาทูสดใส่ผักขะแยงจ้า เดี๋ยวน้ำจะเอาผักขะแยงลงแล้วก็เอาไอ้ บะเขือเทศแล้วก็บีบบักนาวลงเลยจ้ะเด้อเพราะว่าซิมรสชาติเราได้แล้วค่ะ ปลากับเปื่อยแล้วนะคะแป๊บหนึ่งจ้ะ บะเขือเทศเนาะจ้ะที่น้ำหั่นไว้นะคะ มักเปรี้ยวๆจ้ะเพื่อนๆอันนี้เป็นบักนาวเนาะจ้ะน้ำหั่นแล้วก็บีบ ใส่บักขามน้ำอยู่จ้ะแต่ว่า เอาบักนาวลงน้ำมันก็จะเปรี้ยว บีบรสหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้อยเนี่ยขอโทษนะคะ นี่จ้ะ อันนี้แบบพริกแห้งที่น้ำขัวไว้เนาะจ้ะมันเมิดล่ะน้ำบ่ได้ขัวไว้อีกนะคะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจ้ะ อันนี้คือ location เนาะจ้ะผักขะแยง ผักขะแยงผักซี่หอมจ้ะมีพร้อมกัน ผักซี่หอมที่สาวเมืองศรีปลูกนะคะเพื่อนๆกันใหญ่ล่ะเมื่อวานพี่ อยู่ในเมืองเดียวกันนี่ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิมากินข้าวนำท้อนไว้ ให้เพิ่น ก็เลยเจ้าของก็เลยมาใส่ตู้นะคะ ด้วยขอโทษนะคะเพื่อนๆ ชิมรสชาติเลยจ้ะ เปรี้ยว เปรี้ยวหอมหอมผักขะแยงจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเกลือด้วยจ้ะบ่แม่นผงผงฟิง อุ้ย ใส่หลายเถอะ บีบบักนาวลงหนึ่งค่ะมันจืดจ้ะเพื่อนๆ ชิมอีกรอบนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะเพื่อนๆ มันถึงจะหอมแซ่บ ต้มคือบ้านเฮาล่ะค่ะ ไปดัดแปลงเป็นทำเป็นต้มยำเนาะ แต่ว่าหากใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ คนอีสานขาดไม่ได้นะคะ คนอื่นอาจจะขาดได้อยู่จ้ะ แต่ว่าสาวเมืองศรีเป็นคนมัก เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ น้ำจะเอากล่องไปไกลๆ กันจ้ะ ปิดนะคะ หน้านี้มาเฮ็ดกับข้าว ปกติน้ำก็เปิดไอ้ที่ระบายอากาศเนาะค่ะ เวลาเฮ็ดกินอันปลาร้ามันแฮงนะคะ ยามสิอันลงอันถ่ายเพื่อนๆ เบิ่ง ย้านเสียงมันเข้าไป น้ำก็เอาปิดไว้จ้ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ ต้มเสร็จแล้วเพื่อนๆ จะเฮ็ดน้ำอิหยังเขาเอิ้น น้ำพริกป่นนะคะเพื่อนๆ พริกป่นใส่น้ำปลานะคะ กินคือกันกับเฮากินป่นก็ได้นะคะ แล้วผู้ใดสิอันเอามาป่นก็ป่นได้นะคะ หรือสิซดกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ จั่งซี้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้มปลาทูสดใส่ผักขะแยงบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ มื้อนี้สาวเมืองศรีคือสิกินข้าวหมดสองจานพุ้นล่ะค่ะ อยากกินซดฮ้อนๆ คือสิมีแฮงนะคะ สั่นละจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่จ้ะ น้ำคือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้ะ เพราะว่ายามกินให้เบิ่งยามใด <laughs> มันบ่ค่อยอันนี้แหมจ้ะ บ่ค่อยสะดวกปานใด เพราะว่าน้ำกินบางเทื่อแฟนลาวก็หิว ลาวก็เข้ามากินจั่งซี้นะจ๊ะ เสียงมันก็เข้ามานะคะ เสร็จแล้วค่ะ และน้ำจะขออนุญาตเพื่อนๆ ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อจ้ะ ที่มาให้กำลังใจสาวเมืองศรีคนไกลบ้าน ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ซดแซ่บอยู่จ้ะ ปลาทูตัวใหญ่นำจ้ะมื้อนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้ะเพื่อนๆ ต้มยำเสร็จแล้วนะคะ น้ำตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทำกินกับแจ่วบ้านเฮาจ้ะ แจ่วพริกผง แล้วก็ใส่หอมแดงเนาะค่ะเนาะ น้ำหุงข้าวกล้องนะคะ ผสมกับข้าวสวยจ้ะ แต่เป็นข้าวกล้องเอามาจากบ้านนะคะ คิดอยากกินจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้ะ พอดีตักข้าวแล้ว ถามแฟนลาวว่าลาวสิกิน ลาวก็มาแล้วจ้ะ สั่นละค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ซดน้ำร้อนๆ มีแฮงจ้ะ ต้มปลาทูสดใส่ผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ